มัณฑะเลย์ครับ ผม MrHotsia เที่ยวสชัยครับ ข้างๆผมคืออูถามกันนักว่าทำอะไรครับก็ทำฮักเซียครับ ทำ channel ท่องเที่ยวเหมือนกันครับบน
ข้างหลังพี่มีข้างหลังด้วย
YouTube นะครับ แล้วก็ชันชัยครับ
สวัสดีครับ
พี่รัฐครับ ก็ วันนี้ 30 มกราคม 2518 ครับ นั่งรถฟรี shuttle bus นะครับ มาจาก สนามบินมัณฑะเลย์แล้วก็ตอนนี้เข้าสู่ในเมืองแล้ว มาดูบรรยากาศครับ ผมเคยมาที่นี่ประมาณสักปีที่แล้วมั้งนะครับ ก็ ตอนนั้นก็เที่ยว ในจุดหลักๆแทบหมดเลย แต่ตอนนี้เนี่ยคลิปเนี่ยอยากให้เห็นว่าความเป็นอยู่ของคน พม่าที่มัณฑะเลย์เนี่ยเขาเป็นอยู่กันยังไงครับ ชมกันไปยาวๆครับ คงไม่ต้องพูดอะไรมาก เพราะว่าภาพคลิปวิดีโอมันก็ฟ้องอยู่แล้วครับว่าเป็นยังไงบ้างนะ บางครั้งผมพูดเนี่ยบางคนเขาก็เอ๊ะพูดทำไมเนี่ยอะไรเงี้ยเขาเห็นอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ ขายที่นอนเนี่ย ขายหมวกกันน็อก สำหรับใครที่จะมาเที่ยวมัณฑะเลย์นะครับ ก็ ถ้าเกิดมาแอร์เอเชียเนี่ยเขาจะมีรถฟรีให้มาอยู่ข้างในก็ง่ายดี ถ้ามาสายการบินอื่นก็ไม่แน่ใจนะครับ คนที่มามัณฑะเลย์เนี่ยผมเคยรีวิวให้ฟังมาหลายรอบแล้วอันดับหนึ่งก็เที่ยวพระราชวังมัณฑะเลย์ อันดับสองก็ ไปเที่ยวอูเบียนบิดนะสะพานข้าม สะพานไม้ที่ยาวที่สุดในโลกแล้วก็ไปหมิงคุนอะไรพวกนี้ครับ แต่สำหรับผมนะ เที่ยวพม่าในทุกรัฐทุกเขต ผมชอบที่จะกินอาหารของที่นั่นนะ ผมจะถามเขาว่าอาหารที่อร่อยอร่อยที่นี่คืออะไร แล้วผมก็จะ กินมันให้อร่อยสะใจเลยผมชอบอย่างนั้นนะทั้งของคาวของหวานนะกินแบบพม่า แน่นอนครับ ผมจะเปิบมือแน่นอน เพราะว่าชาวพม่าร้านไหนเขากินมือกัน ผมก็กินมือด้วยครับ มันได้บรรยากาศเข้าถึงท้องถิ่นได้สุดยอดจริงๆผมชอบอย่างนั้นนะ แล้วก็ถ้ามีงานแต่งงานบวชอะไรอย่างนี้ก็ยิ่งชอบเลยครับ เป็นไปได้พักบ้านก็เลยยิ่งดีนะ แต่ว่าเขาคงจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ รู้สึกว่าแถวนี้ก็ขายที่นอนกัน2 ล้านแล้วครับ
ตอนนี้แดดร้อนเนาะ
อ๋อแล้วนี้เห็นภาพชัดๆหน่อยนะครับ ว่าเขาอยู่เขากินกันยังไงบ้าง ปั๊มน้ำมันของพม่า นิลา ว่าจะซื้อสโลงแบบ MANDALAY สักผืนหนึ่งครับไว้ใส่เที่ยวในเมืองเดินเท่ๆไป นั่งใส่สโลงแบบชาว MANDALAY แล้วก็กินอาหารข้างทางเขา มีความสุขดีครับ นี่ครับคือความสุขของผมแล้วครับเวลาที่ได้มาเที่ยวใช้ชีวิตแบบคนท้องถิ่นเขา ไม่ต้องแบบไปกินเบรคฟาสต์อาหารเช้า แบบฝรั่งบางค่านะครับเราก็วัฒนธรรมไทยกับพม่าก็ใกล้เคียงกันอาหารก็อร่อยเหมือนกัน ได้ชีวิตแบบเขาดูครับก็ได้บรรยากาศที่ ต้องการแบบที่ผมต้องการเลยนั่นนี่ก็เป็นโรงแรมนั่นนะ
ก็ อาหารเนาะ
นี่ร้านอาหาร
ร้านอาหารเนี่ยชื่อคาเฟ่ลัคกี้ พอยต์ มาถึงเขาก็มีควันมาเลยฮะแดดร้อนๆ
นะ
นี่ก็ยังนุ่งผ้าถุงนะฮะเป็นสลง รถเก่าแล้ว
สำหรับเรื่องค่ารถนะค่ารถมอเตอร์ไซค์ค่ารถแท็กซี่ใน MANDALAY เนี่ย ไม่บอกผ่านครับ ไม่ต้องกังวลใจเขาบอกกี่เหรียญก็เท่านั้นแล้วครับไม่ต้องไปต่อ เพราะว่าผมเคยแล้วครับเรียก3คันราคาเดียวกันเป๊ะครับ ทั้งย่างกุ้งและ MANDALAY ก็เหมือนกันเพราะนั้นเนี่ย ไม่ต้องกังวลใจว่าเขาจะกดราคาเรานะครับเขาจะไปบอกราคาแพงเนี่ยผมว่าผมยังไม่เคยเจอ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาเที่ยวที่พม่า MANDALAY หรือย่างกุ้งเนี่ย ถ้าเป็น รถแบบ แท็กซี่หรืออะไรพวกนี้ก็ตามนั้นเนี่ยแต่ถ้าเกิดรถเหมาไปข้างนอกเนี่ยถ้าเกิดเป็นรถที่สังกัดโรงแรมมีความมั่นใจหน่อยราคาจะสูงนิดนึง แต่ถ้าเกิดรถที่เรียกตามท้องถนนเนี่ย หาเช้าติดกินค่ำราคาก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับ ผมแนะนำว่าเปรียบเทียบราคาดูแล้วถ้าเกิดเหมารถเนี่ยครับ ราคาจะ ได้ถูกลงนะครับ โหผมเปียยาวดีจังเลย โอ้แบกหินคนละก้อนเลยครับ นะ
ทางรถไฟ
อ๋อวันเวเหรอ โอ้บรรทุกกระเทียม โอ้ เลมอนพาวเวอร์ แซงซ้ายแซงขวาเลยครับ เนี่ย กันยาวๆครับ นี่ครับอาหารที่ขายตามร่มไม้นี่ก็น่าสนใจนะ มีขนมมีอะไรด้วย เดี๋ยววันหน้าผมจะไปลองชิมดู เกาะกลางถนนเขาใหญ่จริงๆครับตัวนี้ เดี๋ยวเขาจะพ้นตรงนี้ครับเป็นไฟแดงแล้ว อะไร Airport Hotel Prince Hotel เริ่มเป็นโรงแรมนะครับตอนนี้ ไปรถเมล์ครับนี่ ที่ผมชอบดูก็คือเวลาที่เขาซ้อนมอเตอร์ไซค์กันมาครับผัวเมียหรือแฟนกันเนี่ย นะผู้หญิงจะนุ่งผ้านุ่งผู้ชายนุ่งสโลงเป็นภาพที่ ผมว่าสวยงามดีนะชอบ นี่เป็นรถยนต์ ป้ายครับ กาแฟยี่ห้อมิโกนะฮะ 3 in 1 ครับ ชมกันต่อครับกับบรรยากาศของ มัณฑเลย์ครับ อัธยาศัยดีครับผมโบกมือโบกไม้ให้เขาก็ยิ้มแย้มให้นะครับ อย่างนี้ครับเมืองท่องเที่ยวที่น่าท่องเที่ยว
Well, it takes more. Slow boat. Monday, 7 a.m. I wanted to go to
อืม
It's 2 hours from Mandalay.
เนี่ยครับดูผู้หญิงก็แต่งตัว สวยครับ
Yeah, and this
นี่เข้าสู่กลางเมืองแล้วนะครับ มัณฑเลย์
Then I might go to
ท่านกำลังติดตามชมกับ MrHotsia นะครับเที่ยวสะใจมัณฑเลย์ครับบรรยากาศโดยทั่วไปให้ดูกันเต็มๆ
It's about 20.
The main villa, allow
ถึงแล้วมั้งจอดไป
oh,
น่าจะ เดี๋ยวจะกล้องหลังมา
นี่นะครับที่จอดรถของ shuttle bus โอเคครับ
lot,
ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอ ชมกันต่อไปครับ
and the bridge. But look, actually, the ferry starts here. It would be like amazing to rent the scooter and take the scooter on the ferry. So you arrive in Yangon and then you do like this way that is possible. You see the hill, you cross the river and then you go here by scooter, cross the bridge, and you get back with the pedalo. You know you use pedalo. It's like a water car. It's like a bike but in water. And you come back here with the boat the best. But I don't know if it's possible to take the scooter on the ferry. Otherwise, Mingun probably. Otherwise, this is the option. Yeah, with the scooter is the easiest way. On the ferry, only by scooter. Where is the
นี่มีซุปเปอร์ป่ะเนี่ย มันเป็นสวิตเปอร์มาร์ท
อืมเปิดมาร์เก็ต
มี ATM ด้วยนะพี่นะ
Oh well, just five. This is just 20 now.
ทุเรียนน่ากินนะ
เมื่อกี้เห็นหรือยัง
นะกินสัก
บ้านเรามีมายัง
ไม่รู้ทุเรียนพม่า
เมื่อกี้คันไปเลย
โอ้โหนี่ครับเปิดกระจกถ่ายรูปเลยใช่ไหม
ไป
It's not possible to
พี่อยู่หลายๆวันน่าจะซื้อซิมใช่
เราก็เปิดได้
เหรอ
อืมตั้งเดือน
ซิมแพงป่ะ
โอ้ก็ต้องถามอ่ะ
เดี๋ยวลองถามดูนี่มีดีแท็กด้วยเนี่ย
ผมว่ามันไม่น่าจะแพงแล้ว เป็นเทเลนอร์
ลองถามดูดีกว่า
เนาะ
Well, considering that there is
ซิมเติมเงิน ใช้สักเดือนหนึ่งก็ยังถูกเติมก็ได้
เติมกับไทยก็ได้อะไรก็ได้
ใช่
เผื่อมี 3G ถูกด้วย
It's very close to the main
พี่ได้ตังค์
เน็ตได้ตลอด
pier, the ferry terminal. We can go and ask. But it's hard. You should.
มันเหมือนกันจริงๆเนาะ ดูแยกไม่ออก
There is no pier, there is no bridge here.
นี่ก็จัดผังเมืองดีนะครับเป็นบล็อกบล็อกบล็อกเลยครับถนนอะไรซอยอะไรนะครับ ดูแล้วเวลาไปไหนมันก็แค่รู้ล็อกอย่างเดียวเราต้องจำไม่ได้ครับ
Take the ferry, you go to the island, and
อยู่ล็อก ที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ บล็อก ถนนอะไรอย่างเงี้ยครับ
see this go to this pagoda,
จัดระเบียบได้ดีมาก
and then you can go to the hill and you see all the pagodas there. Here, you cross the river by scooter and you go to the bridge for the sunset. You cross the sunset bridge, then you come back to the sunset.
แล้ว
And you
ซ้ายมือนี้คือพระราชวัง Mandalay นะครับ
It's nice. Yeah. I mean, maybe better than staying in the city. So in the city, there is mosquitoes.
กำลังมาดูตรงจุดจอดแอร์เอเชียจะเป็น shuttle bus นะฮะ มันจะจอดตรงไหนเวลากลับก็จะจอดกลับกันนะอยู่ใกล้ๆกับ ร้าน 79 20
ครับเรียบร้อยครับ ถึงจุดจอดรถของ 9 โมงครับรถออกจากนี่ 9 โมง ไปทุกวันครับ 9 โมงไปที่สนามบินถ้าเกิดกลับเอเชียก็มาที่นี่ได้ ก็รถจอดที่นี่แหละครับเดี๋ยวผมจะนั่งรถต่อไปที่โรงแรมฟอร์จูนนะครับ เที่ยวสะใจกับปีเตอร์เซียครับขอบคุณที่ติดตามชม
ลงก่อน